สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
หลังดวลญี่ปุ่น ปาร์คฮังซอ กางแผนงานใหญ่ยกระดับทีมชาติเวียดนาม ควันหลงเกมทีมชาติเวียดนาม เปิดมีดินสเตเดียมรับการมาเยือนของทีมชาติญี่ปุ่น ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ก่อนที่จะเป็นเจ้าถิ่นเวียดนามพ่ายต่อญี่ปุ่นไป หนึ่งศูนย์ จากผลการแข่งขันและรูปแบบการเล่นของเวียดนามในเกมนี้ ต่างได้รับความชื่นชมจากแฟนบอลอาเซียนและเอเชียเป็นจำนวนมาก โดยปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้เปิดใจถึงเกมดังกล่าว พร้อมกับเผยแผนงานเตรียมยกระดับทีมชาติเวียดนาม เพื่อไปต่อกรกับทีมชั้นนำของเอเชีย เกมวันนี้เวียดนามแพ้ไป ศูนย์หนึ่ง นักเตะเราเล่นกับญี่ปุ่นอย่างเต็มที่ และได้รับประสบการณ์ที่ต้องนำประสบการณ์ที่ได้ไปพัฒนา เมื่อเราพบกับทีมชั้นนำในเอเชีย นักเตะเราจะขาดความมั่นใจจะคิดว่าสู้ไม่ได้ อยากให้ทุกคนมีความมั่นใจว่าเราสามารถสู้ได้ทุกทีม ยอมรับว่าผลงาน ห้า แมตช์ที่ผ่านมาเราไม่มีแต้มเลย ทำผมเครียดและกดดันมากเช่นกัน แต่นี่คือฟุตบอล เพราะรอบนี้ทุกทีมแข็งแกร่งเหมือนกันหมด หลังจากนี้ทีมชาติเวียดนามจำเป็นจะต้องพัฒนาแผน กำหนดเป้าหมาย และทำอย่างไรให้ได้ผลงานที่ดี เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สาม ในอนาคต เราจำเป็นจะต้องเริ่มวางรากฐานตั้งแต่ระดับเยาวชน เพื่อความแข็งแกร่งของทีมชาติเวียดนามในอนาคต สำหรับการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ที่จะเปิดฉากในวันที่ ห้า ธันวานี้ หน้าที่ของเราคือการป้องกันแชมป์ หลังจากจบเกมคัพบอลโลกเราจะเดินทางไปสิงคโปร์ และจะพยายามต่อไป หากผู้เล่นตัวหลักของเราบาดเจ็บหลายคน เราจะต้องหาผู้เล่นใหม่เข้ามาทดแทน นัดถัดไปปาร์คฮังซอจะนำทีมชาติเวียดนาม ลงสนามพบกับซาอุดิอาระเบียในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ ศศลักษณ์ไหประโคน แบ็กซ้าย ส่อไร้ชื่อในทีมชาติไทย ชุดทำศึกซูซูกิคัพ หลังจากเวลานี้ยังไม่สามารถเอาชนะอาการบาดเจ็บได้ แม้ต้นสังกัดจะพร้อมปล่อยตัวมาช่วยทีมชาติก็ตาม ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ทีมดังแห่งศึกเคลีกเกาหลีใต้ต้นสังกัดของศศลักษณ์ไหประโคนเปิดเผยว่า แบ็กซ้ายทีมชาติไทยวัย ยี่สิบห้า ปี ยังคงมีอาการบาดเจ็บข้อเท้า ที่เจ็บมาจากการฝึกซ้อมตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้ยังไม่สามารถกลับมาซ้อมกับทีมได้ในตอนนี้ เรื่องนี้นายพาทิตย์สุภพงศ์ เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ทางต้นสังกัดของศศลักษณ์ได้ส่งหนังสือตอบรับทางสมาคมว่าพร้อมอนุญาตให้นักเตะเดินทางมาร่วมทัพทีมชาติไทยได้ แต่ก็ได้แจ้งมาด้วยว่าศศลักษณ์นั้นยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ ดังนั้นคงขึ้นอยู่กับทางมาโนโพกิ้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย จะเป็นคนตัดสินใจอีกครั้งว่าจะเรียกติดทีมชาติหรือไม่ สำหรับทีมชาติไทยจะประกาศรายชื่อ สามสิบ คนสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ก็เรียกเข้ามาฝึกซ้อมในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน และเดินทางไปยังสิงคโปร์ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หนึ่งทศวรรษที่รอคอยแชมป์ของแข้งเทพ สมัยยังเป็นทีมม.กรุงเทพ ซึ่งถือเป็นสโมสรแรกจากสถาบันการศึกษาที่ประสบความสำเร็จสูงสุด โดยเข้าร่วมการแข่งขันไทยลีกเพียง สาม ฤดูกาล ก็สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ และยังได้สิทธิ์เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาล สองพันเจ็ด อีกด้วย ชุดนั้นอยู่ภายใต้การคุมทัพของสมชายทรัพย์เพิ่ม กุนซือจอมปั้นเด็ก ซึ่งใช้บริการแข้งภายในรั้วมหาวิทยาลัย เป็นแกนหลักในการสู้ศึก แต่กลับทำผลงานได้เกินคาด โดยขุนพลชุดแชมป์ประกอบไปด้วยแข้งอย่าง กิติศักดิ์ ศิริแว่น ธีรยุทธสืบศิลป์ รามเทพชัยแป้น สารีฟสายนุ้ย สุริยาดอมไทยสงฆ์เป็นต้น จากนั้นเป็นต้นมา นับจากเปลี่ยนชื่อมาเป็น True Bangkok United ก็จะมีแต่คำว่ารองแชมป์สองครั้ง คือในปี สองพันสิบหก และปี สองพันสิบแปด จึงเป็นความกระหายของนักเตะชุดนี้ที่อยากสานความสำเร็จให้ได้ จากคนที่เคยได้แชมป์ไทยลีกกับทีมเก่า ก็มีทั้งทิติพันธ์พ่วงจันทร์ กับเมืองทองยูไนเต็ด และ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทิสตองโดจากเมืองทองยูไนเต็ด พีรพัฒน์โนชยาจากเมืองทองยูไนเต็ด มิก้าชูนวลศรีจากเมืองทองยูไนเต็ด ซึ่งต่างก็มีความเป็นแชมเปี้ยนกันมาแล้วทั้งสิ้น ซึ่งโค้ชแบนเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ไม่ได้หวังว่าจะต้องเป็นแชมป์เลกแรก หรือแชมป์เมื่อจบฤดูกาล แต่เราอยากได้แชมป์แน่นอน อีกปัจจัยที่ True Bangkok United กำลังขับเคี่ยวแชมป์ไทยลีกได้อย่างสนุกเหลือเกิน ภายใต้การคุมทัพของโค้ชแบน ซึ่งเลือกจะไม่ผ่าตัดเปลี่ยนแปลงทีมเยอะจนเกินไป ผู้เล่นที่เสริมเข้ามาใหม่มีเพียงทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ณัฐวัฒน์กกฝ้าย และแอนโทนีคาร์เตอร์เท่านั้น นอกจากนี้ยังดึงเจษฎากรขาวงาม ซึ่งกลับมาจากการไปช่วยหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี เป็นแชมป์ไทยลีกสอง มาแทนที่วันชัย จานุรงคาร อีกทั้งยังปล่อยให้คนที่ไม่อยู่ในแผนและหมดสัญญา ทั้งแอนโทนี อัมภัยพิทักษ์วงศ์ และฮาจิเมะโฮโซไก รวมไปถึงสารวัตรเดชมิตรที่ส่งไปให้ราชบุรีมิตรผลยืมตัว แต่ผู้เล่นแกนหลักรายอื่นยังอยู่กันครบ เข้าใจในแท็กติกทั้งเกมรุกและเกมรับจึงไม่ต้องนำมาเรียนรู้กันใหม่ ไม่แปลกใจเลยว่าในช่วงปรีซีซั่นพวกเขาจะสามารถรีดศักยภาพของตัวเองขึ้นมาได้อีกสเต็ป จนทำให้แต่ละคนพีคได้ไม่ยาก ยิ่งการได้ทิติพันธ์เข้ามา เสมือนการเติมจิ๊กซอว์ที่เพิ่มมิติทะลุทะลวง ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากขึ้นในการเชื่อมเกมระหว่างลาย ย้อนกลับไปในช่วงปรีซีซั่น โค้ชแบนได้เตรียมทีมด้วยผู้เล่นตัวหลักเกือบทั้งหมด โดยเหตุที่พวกเขาไม่มีแข้งติดทีมชาติไทยมากเกินไป มีเพียงแค่มาเนลทอมเบีย ทิสตองโด และณัฐวุฒิสุขสุ่ม ติดไปลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ช่วงดังกล่าวโค้ชแบนได้โอกาสใส่แท็กติกลงรายละเอียด รวมถึงมีเกมอุ่นเครื่องมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับเมืองทอง บี จี ปทุม ท่าเรือ ชลบุรี เอฟ ซี โปลิศเทโร เอฟ ซี และอุทัยธานี เอฟ ซี ทีมมหาเศรษฐีจากไทยลีก สาม ผลปรากฏว่าแข้งเทพทำผลงานได้ดีจนได้รับเสียงชื่นชม ทั้งในเรื่องของแท็กติกที่รุกรับอย่างสมดุล ไปจนถึงการ pressing คู่แข่ง การบิวอัพเกมขึ้นไปทำสกอร์ จนกระทั่งปิดฤดูกาลไทยลีก พวกเขาก็แสดงเห็นว่าผลจากการ pre-season ที่ดีนำมาซึ่งความต่อเนื่องในการแข่งขันได้จริงๆ ผ่านไปแล้ว สิบสาม นัดเก็บไป ยี่สิบเก้า แต้มขึ้นนำเป็นจ่าฝูง หากใครได้ดูแต่ละเกมจะเห็นว่าพวกเขาไม่ทิ้งการเล่นแบบ entertain แต่เน้นผลการแข่งขันมากขึ้น หลายจังหวะที่ใช้รูปแบบ power play ในการโจมตีคู่แข่ง ซึ่งเป็นที่มาของจำนวนสกอร์ที่ยิงได้เป็นกอบเป็นกำ ที่สำคัญคือการเก็บแต้มให้ได้ในท้ายที่สุด อีกหนึ่งปัจจัยคือแข้งเทพไม่ต้องฝากความหวังในการทำสกอร์ไว้ที่ใครคนเดียว แม้ไฮเบตตี้เฟอร์นันเดสจะกดไปแล้ว เจ็ด เม็ด เป็นดาวซันโวสูงสุด แต่ก็มีวันเดอร์หลุยที่ตามมาเป็นรองดาวซันโวด้วยการทำไปแล้ว หก ลูก แถมแข้งไทยอย่างปกเกล้านันท์และทิติพันธ์พ่วงจันทร์ก็ซัดกันไปคนละ สอง เม็ด และยังมีคนอื่นๆที่ช่วยกันยิงได้อย่างครบถ้วนหน้า ใครที่ได้ดูทรูแบงคอกอยู่ทุกสัปดาห์ จะเห็นถึงความหลากหลายในเกมรุก เสมือนว่าทุกคนพร้อมลงไปเล่นในแท็กติกที่ซักซ้อมเอาไว้อย่างเนียนตาเหลือเกิน การเป็นจ่าฝูงตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรมาก มันมีช่วงเวลาขึ้นลงตามฤดูกาล เราก็พยายามบอกเด็กว่าอย่าหลงระเริง แต่ต้องรักษามาตรฐานและความมั่นใจเพื่อต่อยอดตลอดไป นี่คือคำพูดหลังเกมที่โค้ชแบนทิ้งเอาไว้ในเกมที่เปิดบ้านไล่ถล่มโปลิศเทโร ห้าศูนย์ ด้วยความที่นักเตะส่วนใหญ่เป็นสมบัติตกทอดจากมาโนโพกิ้ง และซีซั่นนี้โค้ชแบนได้เพิ่มมาอีกแค่ สาม คน ด้วยสถานการณ์ที่กำลังไปได้สวยต่อการลุ้นแชมป์ เมื่อเป็นเช่นนี้ในเลกสอง คงจะมีการเสริมทัพแน่นอน แต่ด้วยนโยบายของทีมที่ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพเศรษฐกิจ ที่คงไม่มีการทุ่มเม็ดเงินมากเกินไปเหมือนที่ผ่านมา แต่เน้นโฟกัสไปที่ศักยภาพของนักเตะ และเสริมเฉพาะตำแหน่งที่ทีมต้องการจริงๆ จับตาดูตลาดซื้อขายเลกสอง ระหว่าง แปด ธันวาถึง สี่ มกรานี้ให้ดีๆ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล รวมถึงสถานการณ์ของทีมอื่นในกลุ่มหัวตารางที่ยังมีข้อผิดพลาดให้เห็น โอกาสลุ้นแชมป์ปีนี้จึงถือว่าเปิดกว้างมากๆ โดยเฉพาะในฤดูกาลที่แต่ละเกมคาดเดาผลการแข่งขันไม่ง่ายเลย เพราะทุกทีมยกระดับคุณภาพขึ้นมา จนสามารถแพ้ชนะกันได้ตลอด ปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะพาแข้งเทพก้าวสู่แชมป์ได้นั้น นอกจากศักยภาพบนฟลอร์หญ้าแล้ว ความคงเส้นคงวาก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับทีมที่จะประสบความสำเร็จ ต้องมารอดูกันยาวๆ จากประสบการณ์ที่เคยผ่านมา จะทำให้พวกเขาเรียนรู้เพื่อลดข้อผิดพลาด และปิดจ็อบในแต่ละเกม เพื่อแต้มสำคัญไปจนจบซีซั่นได้หรือไม่